บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากกิจกรรมพลังน้ำใจไทย Power of Thai กับการฟื้นฟูโรงเรียนวัดเนกขัมมาราม อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน พร้อมด้วยพันธมิตรจิตอาสา จากโครงการพลังน้ำใจไทย Power of Thai ได้ลงพื้นที่จังหวัดปทุมธานี เพื่อเข้าฟื้นฟูอาคารเรียน ให้แก่โรงเรียนวัดเนกขัมมาราม หนึ่งในโรงเรียนที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา
ในยามที่เราลำบากเนี่ยเราก็รู้จักแบ่งปันเรารู้จักมีน้ำใจซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นเลยว่าจริงๆจากคนที่ไม่ได้ไม่ได้รู้จักกันเนี่ยนะครับแต่ว่ามีใจที่ต้องการที่จะช่วยเหลือกันนะครับถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับก็ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องของการรวมพลังช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ
จริงๆแล้วโรงเรียนที่น้ำท่วมเนี่ยยังมีเยอะมากนะฮะก็อยากให้ทางทางท่านผู้มีอุปการะคุณท่านผู้มีเมตตาจิตเนี่ยทั้ง สิบสอง บริษัทนี่ก็พยายามช่วยเหลือให้ทั่วถึงนะฮะสิ่งใดที่จะเพิ่มเติมให้โรงเรียนได้ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ
ไทยเบฟขอบันทึก กิจกรรมพลังน้ำใจไทย Power of Thai กับการฟื้นฟูโรงเรียนวัดเนกขัมมาราม อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่า